อัปเดตใหม่ล่าสุด monster ใหม่ Sky Surfer และ Robo มาแล้ว ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับก็นี่ครับผม monster ใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมี2หมวดนะนั่นก็คือ 5 ดาวจะเป็น Sky Surfer นะครับผมหรือว่าพ่อหนุ่มเล่นสเก็ตอันนี้อีกอันหนึ่งก็คือเจ้าหุ่น robo นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละตัวทำอะไรกันได้บ้างนะครับดูที่ skill ใหม่ของ monster ตัวเซตใหม่นี้นะครับผม เจ้าจอนนะครับเป็น monster สาย Attack นะครับผมนะเลเวล40 นะ speed ต้นของ Sky Surfer ที่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ105 ทีเดียวนะครับ HP ก็ถือว่าไม่แย่สักเท่าไหร่ โอเคเลยละหมื่นกว่าสำหรับสาย Attack ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ skill กันบ้างนะครับท่าแรก cut back blow นะครับท่านี้เป็นการโจมตีศัตรู1เป้านะครับแล้วก็มีโอกาสในการดูด attack bar 15%ด้วยโอกาส 50%นะครับถ้าเกิดท่านี้อัพเต็มนะก็จะ activation rate ขึ้นมาเป็น 70%เลยถือว่าเยอะเอาเรื่องนะครับท่าที่2ครับ impulse gun นะอันนี้คือใช้น่าจะใช้ปืนบนไหล่นะยิงเข้าไปนะครับโจมตีศัตรูนะครับผมแล้วก็เพิ่ม cooldown ของ skill ของศัตรูเนี่ย1 turn นะครับผมแล้วก็ทำการดูด attack bar 30%ด้วยโอกาส 50%ด้วยนะครับและท่านี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะ ทำการเพิ่ม cooldown ที่ฝั่งศัตรูได้เนี่ยมันก็จะเป็นการลด cooldown ของ skill เราด้วยลง1 turn นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นท่าที่เอาไว้ตัดจังหวะค่อนข้างโอเคเลยนะครับแล้วเราท่านี้นะครับผมถ้าเกิดว่าอัพ skill เต็มแล้วนะครับ damage จะเพิ่มขึ้นมาอีก 25% activation rate จะเพิ่มขึ้นมาอีก 25% ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะทีเดียวนะแล้วก็ลด cooldown ลง1 turn เหลือ3 turn นะครับซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดสมมติว่าสามารถใช้ท่านี้สำเร็จนะครับเพิ่ม cooldown skill ใส่ศัตรูได้นะครับแล้วก็มาลด cooldown ฝั่งตัวเองเนี่ยแทบจะกดได้แบบ turn เว้น turn เลยนะครับแล้วก็เป็นท่าที่เอาไว้ดูด attack bar ได้ด้วยก็ถือว่าโอเคนะครับก็อันต่อไปเป็นท่าไฮไลท์นะ plasma bomb นะท่านี้เป็นการวางระเบิดนะครับผมถ้าเกิดว่าท่านี้เนี่ยจะสามารถกำหนดเป้าหมายในการวางได้1เป้านะครับก็คือเป้าที่จะเป็นการวางระเบิดลงไป4เป้าหมายแหละแต่ว่าเป้าที่ถูกกำหนดเนี่ยจะมีระเบิดอยู่ที่1 turn นะครับส่วนอันอื่นเนี่ยก็จะเป็น2 turn นะซึ่งอันนี้เอาไว้ตัดจังหวะได้ค่อนข้างดีนะครับก็คิดว่าเอาไว้จัดการกับเจ้าพวก Lulu and Friends หรือว่าตัวสำคัญได้ค่อนข้างดีนะท่านี้ถ้าอัพเต็มนะครับ cooldown เหลือ4 turn ก็ถ้าเกิดว่าประกอบกับท่าอื่นๆเนี่ยเป็น turn วนๆกันไปเนี่ยก็มีโอกาสที่ใช้ท่า2ในการลด cooldown แล้วก็วางระเบิดได้อย่างต่อเนื่องตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจนะครับสำหรับ Sky Surfer ธาตุไฟนะฮะLeader Skill นะครับผมอันนี้คือเพิ่ม Resist 55% เฮ้ยถือว่าโอเคนะสำหรับแบบเอ้ยตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มี Leader Skill ใน Arena ที่ค่อนข้างจะใช้ป้องกันทีม CC ได้ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับธาตุน้ำทำไมส์นะครับผมตัวนี้เป็นสาย support นะครับก็ จะมี skill ที่น่าสนใจอยู่หลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะ Leader Skill นะครับผมเป็นการเพิ่ม Defense 44%นะครับ แล้วก็ท่าแรกนะครับผมเหมือนกันนะ โดด attack bar นะครับ ท่าที่2นะครับ spin grab shot นะท่านี้ถือว่าเป็นท่าที่ดีมากนะครับ activation 100%เลยล่ะ หลังจากที่ up skill เต็มนะ เป็นท่าที่จะทำการลบ buff ทั้งหมดของศัตรูนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun ด้วยโอกาส 30%นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นท่าที่แบบถ้าเกิดว่า up skill เต็มแล้วเนี่ยจะเพิ่มโอกาสอีก 20%นะครับผม แล้วก็ลด cooldown ลงไป 2 turn นั่นหมายถึงว่าท่านี้สามารถยิงได้ turn เว้น turn เลยนะครับ ส่วน passive ของมันเนี่ย Jet Engine นะครับผมเมื่อเวลาที่ฝั่งของ ทั้งไม่ว่าจะเป็นฝั่งของศัตรูหรือว่าฝั่งของเรานะครับ มีการเพิ่ม buff นะครับผม of enemy and allies นะครับ ก็อันนี้จะเป็นการเพิ่ม attack speed ขึ้นตั้งแต่ 5%ได้แล้วก็ทบได้ถึง 100%เลยทีเดียวนะครับ และอันนี้จะทำให้เจ้าตัวนี้สามารถโจมตีทะลุ defense ได้ตามปริมาณของ speed โบนัสที่มันเพิ่มเข้าไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูว่าในของจริงที่ใช้เนี่ยมันจะแรงสักขนาดไหนนะสำหรับเจ้าไมล์ธาตุน้ำมันนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่ามีโอกาสเปิดได้หรือว่าเห็นของคนอื่นมาใช้ก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันนะครับ ก็ leader skill นะครับเป็น def นะครับผมใน arena 44%ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะ เอาละครับ อันต่อไปนะ อันนี้ของธาตุลมนะครับโอลิเวอร์นะฮะโอลิเวอร์เนี่ย cut back blow ก็เหมือนกันท่าหนึ่งเหมือนกันนะครับท่า2 impulse gun นะครับผมก็จะเหมือนกับธาตุไฟเลยนะครับ ท่า3นะครับ Mega Impulse Gun นะครับผมมันบอกว่ามันจะเป็นการโจมตีศัตรูนะครับเหมือนเป็นของ Impulse Gun นั่นแหละแต่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดนะท่านี้นะครับก็เป็นการโจมตีศัตรูนะครับผมแล้วก็จะเพิ่มทำการเพิ่ม cooldown ของศัตรู1 turn นะครับผมแล้วก็ดูด Attack Bar มา 50% นะครับผมถ้าเกิดสมมติ decrease your skill cooldown by 1 turn นะถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะทำการ เพิ่ม cooldown ของฝั่งศัตรูได้เนี่ยนะครับผมก็จะทำการเพิ่ม damage ที่ยิงเข้าไปด้วย 20%นะแล้วท่านี้สามารถยิงซ้ำๆเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วแต่ละรอบเนี่ยก็จะมีโบนัสที่มากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้องมาดูกันนะว่าสำหรับ Impulse Mega Impulse Gun เนี่ยจะใช้งานได้ผลสักเท่าไหร่ เพราะว่าเนี่ยมันก็จะมีทั้ง Impulse Gun แล้วก็มีทั้ง Mega Impulse Gun ยิงกันเข้าไปเรื่อยๆด้วยนะครับ เดี๋ยวของจริงต้องมาดูกันอีกทีนะ ซึ่งตัวนี้ Attack เนี่ยก็ค่อนข้างจะโอเคนะ800 กว่านะครับ แล้วก็นี่ครับ Leader Skill ของมันก็จะเป็นการเพิ่ม Attack 44%ใน Arena นะครับ อันต่อไปนะ Daniel นะครับผม Daniel ก็เป็นของธาตุแสงนั่นแหละนะครับธาตุแสงก็จะมีท่า Cut Back Blow นะครับผมก็เหมือนกันนะ Impulse Gun ก็จะเหมือนกับของธาตุไฟกับลมเมื่อตะกี้นะครับ Quantum Explosion นะครับอันนี้เป็นท่าโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ทำการลด Attack Bar ลง 50%นะครับถ้าเกิดว่า Attack Bar ของศัตรูเนี่ยมันลดลงเหลือ0นะครับส่วนต่างของ Attack Bar ที่ลดลงเนี่ยจะถูกเอาไปตัดจาก HP เลยทันทีนะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะเพราะถ้าเกิดว่าฝั่งศัตรูเนี่ยแบบเอ้ยมาถึงปุ๊บเนี่ยเหลือ Attack Bar อยู่กระต้อยนึงอย่างเงี้ยแบบเริ่มมาเพิ่งขึ้นแบบเพิ่งขึ้นมาแบบผ่าน turn ไปแล้วก็ Attack Bar แทบจะเหลือ0เนี่ยแล้วโดนท่านี้ยิงเข้าไปเข้าใจว่าน่าจะเจ็บหนักมากเลยนะครับ Attack Bar ที่ลดไปเนี่ยน่าจะไปหักกับ HP ได้เลย ซึ่งก็ถือว่าเยอะเอาเรื่องอยู่นะท่านี้ cooldown อยู่ที่5 turn นะครับก็ถ้าอัพเต็มก็จะเหลือ4 turn นะ สำหรับ Leader Skill ก็จะเป็นการเพิ่ม Crit Rate 33%นะครับเดี๋ยวเรามาดูธาตุมืดกันบ้างนะธาตุมืดก็จะเป็นเหมือนกับของธาตุคล้ายๆธาตุน้ำนะครับธาตุ1ธาตุ2นะSpin Grab Shot อันนี้ก็จะทำการลบ buff ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็มีโอกาสในการ stun 30%นะครับ ใช้ได้ turn turn เว้น turn นะครับท่า3เนี่ยชื่อว่าSynergistic Effect นะครับท่านี้มันก็จะเพิ่ม Attack Bar 5%นะครับผมไม่ว่าฝั่งเราหรือฝั่งศัตรูเนี่ยนะครับมีการลด Attack Bar นะครับก็จะเพิ่มขึ้น 5 5% ในทุกๆ Effect ที่เกิดขึ้น อันนี้คิดว่าจะทำให้เจ้าตัวนี้ turn จะขึ้นเร็วมากเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่า นอกจากนี้ ก็จะมีการเพิ่ม Attack Bar ผลของการเพิ่ม Attack Bar ทั้งหมดในเกมนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้น 50%ด้วยนะครับ แต่มันบอกว่าท่านี้มันไม่สามารถที่จะใช้กับ Boss Battle กับ การเพิ่มพลังแบบนี้ซ้ำกับตัวอื่นๆได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่แบบโอ้โหทำให้การเพิ่ม Attack Bar ในเกมเนี่ยส่งผลขึ้นแรงขึ้นอีก 50%น่าจะคล้ายๆกับของเสือไฟนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เวลาแบบเกิดการลด Attack Bar ขึ้นในเกมปุ๊บเนี่ย เจ้าตัวนี้ก็จะโหเร่งเกรดขึ้นมาได้ค่อนข้างจะรวดเร็วมากนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับ นี่ฮะ Leader Skill นะ ก็จะเป็นการเพิ่มความแม่นยำนะครับ เดี๋ยวหวังว่าคงจะมีใครมาเอาเจ้าตัวนี้มาใช้คงได้แบบขึ้น turn รัวๆแหละนะครับ เป็น monster สาย support นะตัวนี้ HP ก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยทีเดียวนะ เอาละครับ น่าจะนี่คือเซตของเจ้าตัวSky Surfer นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเซตของ robo กันบ้างนะครับ นี่ครับเซตของ robo นะ นี่เจ้า robo ก็จะเป็น monster 4ดาวนะครับ ก็จะมี robo P27 นะครับผมธาตุไฟก่อนเลย robo P27 นะฮะ robo P27 เป็น monster 4ดาวนะ พอ เริ่มต้นมานะครับผมท่าแรก Energy Bolt นะ เป็นการโจมตีศัตรูนะครับผม มีโอกาสติด stun 50%นะครับ แล้วก็ความรุนแรงจะตาม Max HP นะครับซึ่งท่านี้ก็ถือว่าพอใช้ได้เลยนะ Damage หลังจากที่อัพ skill เต็มก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 30%นะครับท่า 2 นะ Blade Crush นะครับท่านี้เป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมด 3 ครั้งนะครับผม แล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยจะมีโอกาส 30%ที่จะ ทำการลบ buff ออกนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า up skill เต็มก็จะเพิ่ม activation rate เป็น 50%โหโอกาสการลบ buff นี่เยอะมากทีเดียว ตัวนี้เล่นกับ stun น่าจะพอได้นะครับ น่าสนใจมากเลย แล้วก็นี่ครับผม power charge นะ ถ้าเกิดว่าฝั่งศัตรูเนี่ยมีการได้ extra turn นะครับผมก็จะเป็นการเพิ่ม attack bar เจ้าตัวนี้ขึ้นมา 50%ก็เป็นตัวที่เอาไว้แซงขึ้นมาได้นะ ตัดจังหวะอะไรพวกนี้ท่านี้ก็cooldown ไม่แย่นะครับ ถ้าอัพเต็มเหลือ 3 turn นะ แล้วก็ท่าแรกก็ทำ stun ได้ก็เป็นตัวตัดจังหวะที่ดี แล้วก็เป็นสาย HP ที่พอใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูในเกมจริงๆว่ามันจะเด็ดขนาดไหนนะฮะ เอาละครับ robo ธาตุน้ำนะครับผม robo ธาตุน้ำนะคะท่าแรก Energy Bolt นะครับทำการโจมตีศัตรูนะครับผมแล้วก็ทำให้เกิดเกราะแตก 2 turn ด้วยโอกาส 50%นะครับท่านี้ก็จะตีแรงตาม HP ด้วยนะซึ่งอันนี้หมายความว่า robo ในแต่ละท่าเนี่ยท่าแรกก็จะมีการแบ่งเอฟเฟกที่แตกต่างกันไปนะครับอันที่2นะครับexecute self destruct นะอันนี้เป็นการระเบิดตัวเองนะครับทำการระเบิดตัวเองนะแล้วก็ทำ damage รุนแรงตาม max HP เดี๋ยวเราต้องดูของจริงว่าจะแรงขนาดไหนนะแล้วก็หลังจากใช้ท่านี้เสร็จจะตายทันทีนะครับตายเลยทันทีมี cooldown ด้วย4 turn นะครับสำหรับท่านี้นะฮะแล้วพอมันกลับมาเนี่ย revival sequence อันนี้มันน่าสนใจนะคือพอมันระเบิดตัวเองตายไปแล้วเนี่ยมันจะกลับมาฟื้นตัวเองนะครับผมด้วยการอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า nuclear state นะครับมี HP อยู่1 HP นะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันก็จะได้เจ้าตัว immunity ก็คือคิดว่าน่าจะเป็นปีกวิวเนี่ยแหละครับเดี๋ยวเราต้องมาดูของจริงนะแล้วก็จะป้องกัน harmful effect ทุกชนิดนะครับแล้วก็ฟื้นเลือด 25%ทุก turn นะซึ่งเจ้าตัวนี้มันจะกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับผมเมื่อ HP มันกลับไปอยู่ที่ 100%นะครับนั่นหมายถึงว่าตายแล้วก็ต้องรอไป4 turn ประมาณนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูว่าวิธีการพิฆาตมันจะเป็นยังไงนะครับอันต่อไปนะครับ robo G 92โหแต่ละตัว <laughs> ชื่อยากมากเลยนะเอาละครับท่าแรก Energy Ball นะครับเป็นการโจมตีนะครับผมแล้วก็มีโอกาสในการลด Attack Bar 30%อยู่ 50%นะครับก็จะคล้ายกับของพวกพู่กันประมาณนี้นะแล้วก็อันนี้ Blade Crush นะครับเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับมีโอกาส 30%ที่จะลบ beneficial effect อันนี้จะเหมือนของธาตุไฟนะครับแล้วก็อันที่3นะ Giant Punch นะจะเป็นการโจมตีศัตรูนะครับผมแล้วก็มีโอกาสทำให้ติด stun 1 turn นะถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยเป็นติด stun หลับหรือว่า sleep อยู่แล้วนะอันนี้มันก็จะไปตีเป้าอื่นต่อนะครับเขาบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยมันสามารถที่จะแบบแบ่งไปต่อยตัวอื่นได้อีกถึง 3 เป้าเลยทีเดียวนะก็เป็นท่าที่เอาไว้ทำ damage อย่างต่อเนื่องนะครับ cooldown อยู่ที่5 turn up เต็มจะเหลือ4 turn นะครับก็เป็นตัวที่เอาไว้ทำ damage นะแต่อันนี้แปลกนิดนึงนะตัวนี้จะเป็นสาย Attack นะครับก็จะขัดกับเจ้าตัวธาตุไฟที่เป็นสาย HP ก่อนหน้านี้นะเอาละเดี๋ยวเรามาดูธาตุแสงกันบ้างนะครับธาตุแสงเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีโซน1เป้านะครับผมแล้วก็จะทำให้ตีแล้วอันนี้จะเพิ่ม attack speed จะได้ buff เพิ่ม attack speed ด้วยนะครับ1 turn นะท่า2นะ execute self destruct อันนี้ระเบิดตัวเองนะครับโจมตีแรงตาม max HP นะครับ cooldown ถ้า up เต็มเหลือ3 turn นะแล้วอันนี้คือ passive ของมันนะครับ passive ของมันคือพอมันตายเสร็จแล้วเนี่ยป้งเสร็จนะครับมันจะทำการลด attack bar ของเพื่อนทำการเพิ่ม attack bar ของเพื่อนทั้งหมด 50%แล้วก็ลด attack bar ของศัตรูทั้งหมด 50%นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้สนับสนุนทีม CC ได้ค่อนข้างดีทีเดียวแล้วก็ทำ damage ได้ด้วยนะผมว่าเดี๋ยวมันจะเกิดไอ้แบบทีมคามิกาเซ่ CC แน่เลยแบบประมาณว่ามาถึงระเบิดตัวเองตุ้มตามตุ้มตามแล้วก็นี่ครับทำเกม CC ไปด้วยอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูธาตุมืดกันบ้างนะครับrobo ธาตุมืดนะครับ F29 นะท่าที่1Energy Ball นะครับ เป็นการโจมตีศัตรูเป้าเดียวนะครับ แล้วก็เพิ่ม attack เพิ่ม buff attack ให้ตัวเอง อันนี้เป็นสาย attack ด้วยนะครับท่า2นะ Blade Clutch นะครับ โจมตีศัตรู3ครั้งนะครับ ผมมีโอกาสในการลบbuff นะครับ ถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นของธาตุไฟเนาะธาตุไฟกับ ธาตุไฟกับธาตุลมนะครับท่าที่2นะครับท่าที่3นะ Full Burst นะ อันนี้คือแบบโจมตีศัตรู8ครั้งเลย แล้วก็เริ่มต้นจากการโจมตีศัตรูที่มีHP น้อยที่สุดนะครับ เขาบอกว่า worst HP condition น่าจะดูจากแบบหลอดใครน้อยสุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ทำการแปะพิษเข้าไปนะครับ2 turn ด้วยโอกาส 50%ในแต่ละฮิตนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย damage จะเพิ่มขึ้น 10%ตามจำนวนของdebuff ที่ศัตรูมีอยู่นะครับซึ่งตัวนี้ก็แบบเป็นตัวที่แบบโอ้แจกอัดยิงเข้าไป8 ครั้ง ก็จะมีโอกาสยิงโดนทั้งตัวแบบ HP แย่สุดก็มีโอกาสตายเยอะใช่ไหมฮะ ซึ่งท่านี้เนี่ยโอกาสแปะพิษเนี่ยถ้าเกิดว่า up skill เต็มเนี่ย activation บวกเข้าไปอีก 20%ก็จะเป็น 70%เลยนะครับ และก็cooldown เหลือ 4 turn นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว damage อีกตัวที่น่าสนใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสำหรับกิจกรรมอื่นๆของเจ้าตัว monster กับตัวใหม่ๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมมีโอกาสที่จะได้จับตัวไหนก็จะเอาตัวนั้นมารีวิวกันให้ดูนะครับคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นแบบข้อมูลในเบื้องต้นนะครับสำหรับ Sky Surfer และ robo นะครับ เดี๋ยวยังไงขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีและได้ตัวนี้ตามหวังตามคาดกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย